สำหรับข้อนี้เกี่ยวกับจำนวนเชิงซ้อนนะครับ โดยที่ z เนี่ย ก็คือ a บวก bi ค่าสมบูรณ์ของ z เราจะหาจากสูตร square root a กำลังสองบวก b กำลังสองแบบนี้ แล้วการที่หาค่าของค่าสมบูรณ์ z หนึ่ง z สองคูณกัน เราสามารถหาแยกออกมาทีละตัวได้นะครับ กลายเป็นค่าสมบูรณ์ z หนึ่งคูณกับค่าสมบูรณ์ z สองก็แทนค่าลงไปได้เป็น square root ของลบหกกำลังสองแล้วก็บวกแปดกำลังสองแบบนี้ คูณกับ square root ของห้ากำลังสองบวกลบสิบสองกำลังสองนะครับ พอคิดออกมาได้เป็นข้อแรกเนี่ยคือ square root หนึ่งร้อยแล้วก็คูณกับ square root ของร้อยสี่สี่บวกหกเก้าก็คือเฮ้ยร้อยสี่สี่บวกยี่ห้าคือ square root ร้อยหกสิบเก้านะครับ root หนึ่งร้อยคือสิบ root ร้อยหกสิบเก้าคือสิบสามก็คิดออกมาได้เป็นร้อยสามสิบนะครับข้อนี้จึงตอบแบบนี้ แล้วเราโจทย์ข้อนี้นะครับ เราจะทำการคูณไขว้ไป ก็จะได้เป็นสองเท่ากับสองลบ x ส่วนหนึ่งลบ x แบบนี้ย้ายสมการมาไว้ทางฝั่งซ้ายได้เป็น x ส่วนหนึ่งลบ x เท่ากับสองลบสองคือศูนย์นะครับเอาศูนย์มาคูณกับหนึ่งลบ x ก็ได้เป็นศูนย์นะเพราะฉะนั้นค่า x ก็เลยเป็นศูนย์แล้วก็การหาค่าของสองบวกห้าก็คือแทนค่าศูนย์ลงไปนะครับจะเป็นสองคูณศูนย์บวกห้าที่ตะวันได้เป็นห้าข้อนี้ที่ตอบว่าเป็นห้าสำหรับข้อนี้เนี่ยสามเศษหนึ่งส่วนสามก็คือสามบวกหนึ่งส่วนสามเราคิดออกมาได้เป็นสิบส่วนสามนะครับ แล้วรูทแปดแปดผมจะเขียนว่าเป็นสองกำลังสามรูทนะครับ ก็คือยกกำลังหนึ่งส่วนสองก็เขียนออกมาได้เป็นสองยกกำลังสองส่วนสองเพราะฉะนั้นค่า x เนี่ยมันก็เกิดจากการเอาสองยกกำลังสามส่วนสองไปยกกำลังด้วยสิบส่วนสามคือเป็นสามกับสามตัดทิ้งสองในสองสองห้าสิบค่า x ก็เลยเป็นสามสิบสองนะครับเป็นสอง